ดังที่เราได้เจอได้เห็นเนี่ยนำไปแจ้งท่านนายอำเภอแล้วก็รายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับรูปถ่ายที่เราถ่ายต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเก็บแล้วก็จะรายงานเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาตรวจประเมินของอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับผมนำเรียนอย่างนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยกมท่านก็ได้รับการประเมินส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการบริหารระดับตำบลด้วย นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เรามาตรวจมาประเมิน ส่วนจะดีหรือไม่ดีถ้าผู้ใหญ่บอกว่าดีดียังไงอันนี้มันสามารถสอบถามได้ เพราะงั้นถือว่ามาแลกเปลี่ยน นะครับแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคก็ดีผลงานก็ดีที่เราทำเนี่ย นะครับด้วยกัน กรรมการมีหน้าที่ให้คะแนนนะครับ กรรมการแต่ละท่านที่อาจจะต้องสอบถามพวกเราบ้างนะครับก็จะคงจะให้คะแนนตามสภาพที่เห็นที่เป็นหรือที่ประสบอยู่นะครับดังนั้นเบื้องต้นก็จะใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวให้ทางให้ทาง ส่วนราชการในพื้นที่นะครับเอามาเสริมจากท่านผู้ใหญ่ที่ได้นำแจ้งนำเรียนไปว่าเป็นเช่นไร เดี๋ยวเบื้องต้นก็ให้ผู้แทน ทางท่านนายกมีมาไหมครับ ตำบลอีสานมาอยู่ใช่ไหมฮะเชิญเลยครับ มีอะไรที่จะนำเสนอ ให้คณะกรรมการหรือผมจะได้นำไปเรียนท่านนายอำเภอว่าเราได้ทำอะไรบ้าง
เช้านี้ทำอะไรมั่ง
เชิญเลยครับไมค์อยู่ที่ไหนเอ่ย
หมอธรรมนูญหมู่บ้านแจกจ่ายเล่มนี้ไหม
เอา เชิญนะ
ช่วยเหลือเก้าดีอ่ะ